จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณคู่ชุดสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับแนวทางคู่ชุดสองตัวล่างของเรานะคะเดินผ่านมาแล้วในงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมเพราะฉะนั้นทางเราขอแนะนำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณสองตัวล่างของเรานะคะที่เดินต่อในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง จะร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางคู่ชุดสองตัวล่างของเรานะคะที่ลงให้ท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะได้ออกรางวัลแล้วนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสอง สามนะคะท่านผู้ชมเข้ามาตรงๆนะคะสอง สามนะคะสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้นะคะท่านผู้ชม เดินมาตรงๆนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะเอาหลักสิบครั้งที่สองนะคะท่านผู้ชมบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วชุดข้างล่างนะคะเอาหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหนึ่งบวกห้านะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะ ชุดข้างบนนะคะท่านผู้ชม หลักสิบครั้งที่สองนะคะท่านผู้ชมเลขหกนะคะเลขเด่นตัวเดียวเลขหกนะคะท่านผู้ชมหกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด และชุดข้างล่าง หลักสิบบนสองครั้งนะคะห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกศูนย์ก็ยังสิบนะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้านะคะได้หก จากสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณแนวทางคู่ชุดสองตัวล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขหกเลขเจ็ดและเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขหกนะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นของเรานะคะจับชุดได้ทั้งหมดเก้าชุดนะคะท่านผู้ชม ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ได้นะคะหกศูนย์ หกหนึ่ง หกหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหกนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณคู่ชุดสองตัวล่างของเรานะคะที่เดินต่อในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ทางเราจับชุดได้ทั้งหมดเก้าชุดนะคะท่านผู้ชมได้หกศูนย์ หกหนึ่ง หกหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหกนะคะท่านผู้ชมทั้งหมดเก้าชุดนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะว่าแนวทางในงวดหน้าจะผ่านหรือไม่นะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ